การทำผ้าบาติกเขียนลายเป็นเทคนิคที่ทำกันแพร่หลายมากกว่าแบบพิมพ์ลาย เขียนลายด้วยจันติ้งคือปากกาเขียนเทียนด้ามทำด้วยไม้ ใช้วาดลวดลายลงบนผ้า ส่วนปลายเป็นทองเหลืองมีช่องสำหรับใส่น้ำเทียน ปลายปากแหลมยาวมีขนาดของรูสำหรับสายน้ำเทียนแตกต่างกันตามแต่ผู้เขียนลายต้องการ ลวดลายเป็นอิสระตามจินตนาการของผู้เขียนจึงต้องใช้ทักษะและความชำนาญสูง ปัจจุบันแม้การทำผ้าบาติกด้วยเครื่องจักรจะทุ่นเวลาและทำให้ราคาย่อมเยาวกว่า แต่ผ้าบาติกเขียนลายถือเป็นงานหัตถกรรม เห็นรอยแตกของเทียนอย่างชัดเจนบนลายผ้า มีสีสันที่สวยสดงดงามทั้งสองด้าน จึงเป็นงานประณีตศิลป์บนผืนผ้าที่มีเสน่ห์และทรงคุณค่ากรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย